อ่านี่นะทุกคน ผมทิ้งไว้ตรงนี้อีกรอบนะ ไอที่ผมลงเป็นคลิปช็อตอันแรกอะ่ะ ผมถ่ายในคาเมล่านะฮะ ส่วนอันนี้ผมถ่ายใน YouTube นะ นี่ ผลผมทุกอันเก็บได้แค่อันเดียวอะ แต่ว่าถ้าใครรวยหน่อย ก็ขอผลหน่อยนะฮะ ไม่มีใครแฮกรหัสผมได้หรอก รหัสผมใช้พินสองชั้น แล้วก็ passkey ร่วมกันเลย นี่ ผลนกเก็บได้สูงสุด ตรงไหนวะ ผมมี อ่า ผมเก็บไอ้นี้ได้สูงสุดหนึ่ง ผลนกหนึ่ง ผลสปินหนึ่ง ผลสปริงหนึ่ง แล้วก็ผลล็อกเก็ตหนึ่ง ใครจะเอาผลอะไรมาเอาตรงนี้นะ ผมทิ้งไว้ให้แล้วนะ เนี่ย ผมทิ้งไว้ข้าง quest สำหรับคนเวลสิบแล้วนะฮะ ใครได้ก็คือโชคดีด้วย ไม่น่าทันแล้วแหละทุกคน